ไอทีไม่ใช่เรื่องยาก Digital Age
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Digital Age กับ 2 กนิกาโสภักดี พร้อมจะพาคุณผู้ชมไปเรียนรู้กับโลกออนไลน์ ที่จะทำให้ไอทีไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปค่ะ สมัยนี้จะแอปหรือโซเชียลเน็ตเวิร์กก็ทำให้คุณหล่อ สวยและดูดีได้ แม้กระทั่งการหาคู่ค่ะ อยากหล่ออยากสวยโดยไม่ต้องพึ่งศัลยกรรม เพียงแค่มีแอปพลิเคชันดีๆที่ 2 แนะนำในวันนี้ก็เพียงพอแล้วค่ะ สวยได้หล่อได้แบบไม่ต้องเปลืองเงินค่ะ และเพื่อไม่ให้เกิดการพลาดในโลกออนไลน์ อย่างแรกเลยค่ะ คือคุณต้องเลือกรูปที่ดีที่สุดก่อน จากนั้นมาลองใช้แอปพลิเคชันตาม 2 ดีกว่าค่ะ เริ่มกันที่แอปพลิเคชันแรก คาดว่าหลายคนคงรู้จักกันดีกับ Camera360 ที่ใช้ลบเลือนจุดด่างดำ รอยสิว และทำให้หน้าใส bling ค่ะ นอกจากนี้ยังมีฟิลเตอร์ให้คุณเลือกใช้ทั้งการแก้ไขหน้ามัน หรือเพิ่มความกระจ่างใส และล่าสุดค่ะ เวอร์ชั่นใหม่นี้ก็สามารถถ่ายคลิป และแต่งภาพได้เหมือน Instagram อีกด้วย และอีกหนึ่งความน่าสนใจที่จะทำให้หน้าตาของคุณสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นต้องนี่เลยค่ะ Perfect 365 ซึ่งก็เป็นขั้นกว่าของ 360 เพราะนอกจากจะจับตำแหน่งบนใบหน้า ไม่ว่าจะเป็นหูตาจมูกปาก ก็ปรับแต่งได้ตามความต้องการ ว่าจะให้คุณนั้นหน้าเรียวขนาดไหน หรือว่าจะมีดั้งโด่งขนาดไหนก็เลือกกันได้เลยค่ะ นอกจากหน้าตาจะสวยแล้วนะคะ อีกหนึ่งขั้นตอนที่ลืมไม่ได้ก็คือการใส่เอฟเฟกต์ที่รูปภาพนั่นเอง และ background ค่ะ กับ Photo Editor Photo ที่จะมาช่วยเติมเต็มให้รูปของคุณนั้นดูดีมากขึ้น และมีให้เลือกถึง 15 แบบค่ะ ซึ่งคุณก็สามารถทำคอลลาจได้ หรือสร้างอัลบั้มรูปก็ได้เช่นกัน ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ เพราะรูปนอกจากจะมีความหมายในภาพแล้วคำบรรยายก็เป็นสิ่งสำคัญเช่นกันค่ะ ที่เรานั้นสามารถเติมเต็มภาพให้ดูดีขึ้นมาได้ การสร้างตัวอักษรให้โดนใจ พร้อมกับคำโดนๆ ก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปค่ะ เพราะไทปิกนั้นจะมีทั้งเวอร์ชั่นฟรีและเสียเงิน สังเกตง่ายๆค่ะว่าถ้าเสียเงินนั้นก็จะเป็นคำว่าไทปิกโปรเหมาะสำหรับผู้ที่อยากมีข้อความ หรือ quote ข้อความเก๋ๆเอาไว้ใส่ในรูป บอกกันมาขนาดนี้แล้วถ้าคุณอยากจะสวยโดยไม่เสียเงิน แอปพลิเคชันเหล่านี้ก็ทำให้คุณสวยได้ค่ะ และเรื่องที่น่าลำบากใจของหนุ่มสาวยุคนี้ก็คือการหาคนคู่ใจค่ะ จะสื่อรักทั้งทีแต่ก็ไม่กล้า วันนี้สองมีตัวช่วยมาฝากค่ะ ธุรกิจสื่อรักเริ่มเข้ามามีบทบาทในการหาคู่ในยุคนี้ค่ะ ซึ่งจากศูนย์ข้อมูลวิจัยกสิกรไทยกล่าวว่า ธุรกิจนี้ในประเทศไทยเป็นตลาดที่กำลังมีการแข่งขันอย่างมาก และในช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา แอปพลิเคชันน้องใหม่อย่าง Noonswoon ก็ไต่อันดับมาอยู่ที่อันดับ 2 ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่มีรายได้สูงสุดใน App Store ค่ะ ซึ่ง Noonswoon นั้นก็เป็นอีกหนึ่งแอปพลิเคชันที่น่าสนใจค่ะ พูดง่ายๆก็คือแอปพลิเคชันของคนโสดนั่นเอง ที่ทีม Startup ไทยเลือกจับธุรกิจในมุมมองที่แตกต่างจากเดิมค่ะ โดยหยิบความเขินอายของคนในเอเชียมาพัฒนาในรูปแบบแอปพลิเคชันบน Facebook โดยการเลือกที่จะจัดหาคนที่เหมาะสมกับเรา และส่งมาในช่วงเที่ยง แต่ยังไม่มีการเปิดเผยข้อมูลใดๆทั้งสิ้น หากคุณยังไม่เกิดการยอมรับจากทั้งสองฝ่าย และเมื่อระบบส่งคนมาให้ดู เราจะมีเวลาพิจารณาแค่ 24 ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์เลยค่ะ และถ้าอีกฝ่ายกดไลค์เช่นกัน ระบบก็จะเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวของเราทั้งคู่ ซึ่งข้อมูลส่วนตัวนั้นก็จะยึดจาก Facebook ค่ะ จากนั้นก็เริ่มสานความสัมพันธ์ด้วยการแชทได้เลย พอถึงตรงนี้ละค่ะ อาจจะเป็นช่วงที่ต้องศึกษาดูใจกันหน่อย และอยู่ที่ว่าคุณจะสานต่อหรือไม่นั้น ซึ่งก็เป็นเรื่องของคุณทั้งสองคนแล้วล่ะค่ะ ในขณะเดียวกันนะคะ แอปพลิเคชันก็ยังทำหน้าที่จับคู่ให้กับคุณทุกวันสำหรับตอนนี้ค่ะแอปพลิเคชัน Noonswoon ก็เปิดให้ดาวน์โหลดฟรีแบบไม่มีโฆษณาแล้วสำหรับ iPhone เท่านั้นค่ะ ส่วน Android นั้นก็อดใจรอกันอีกนิดนึงนะคะ คงได้ใช้กันอย่างแน่นอน ช่วงสุดท้ายนี้ค่ะ ขออัปเดตข่าวในวงการไอทีกันหน่อย ว่ามีความเคลื่อนไหวอย่างไรบ้างใน Weekly Update ค่ะ ก้าวเข้าสู่การประกาศผลในโครงการ DTAC Accelerate ซึ่งผู้เข้ารอบทั้ง 10 ทีมนั้นต่างก็มีความน่าสนใจ และจุดเด่นที่แตกต่างกัน และทีมที่ชนะในครั้งนี้ก็ได้แก่ทีม Fast Info ค่ะ กับจุดเด่นในแอปพลิเคชันที่สามารถตอบโจทย์นักการตลาด และนำไปใช้อย่างสากลได้ง่ายสำหรับผู้ชนะนั้นจะได้เข้าร่วมโปรแกรม Black Box Connect ที่ Silicon Valley ค่ะ พร้อมเงินสนับสนุนอีกมากมาย ME by TMB เปิดตัวแคมเปญเพียงแค่บอกดอกก็เพิ่มสำหรับแคมเปญนี้เพียงชวนเพื่อนหรือคนรู้จักมาเปิดบัญชี ก็จะได้รับดอกเบี้ยพิเศษบวก 0.25% ต่อเพื่อน 1 คนค่ะ โดยสามารถชวนเพื่อนมาเปิดบัญชีได้สูงสุดถึง 3 คนสำหรับการสมัครก็ง่ายๆค่ะ เพียงแค่กรอกเบอร์โทรศัพท์ก็เข้าร่วมกับแคมเปญนี้ได้แล้ว Trend Micro ร่วมกับ AIS เปิดตัวโซลูชัน Trend Micro Deep Security 9 การปกป้องบนระบบเสมือนของ VMware ป้องกันการบุกรุก ระบบตรวจสอบความสมบูรณ์ รวมถึงการปรับแต่งเสมือนจริงได้โดยไม่ต้องติดตั้งซอฟต์แวร์ป้องกันไวรัสใดๆ ตอบสนองความต้องการรักษาความปลอดภัย และสามารถนำไปใช้องค์กรได้อย่างเต็มที่ค่ะ IT ไม่ใช่เรื่องยาก แต่เป็นเรื่องง่ายที่คุณเข้าถึงได้ค่ะสำหรับวันนี้สองและทีมงานขอลาไปก่อน พบกันใหม่ทุกวันพฤหัสเวลา 20:45 น.ทาง Money Channel ช่อง True Vision 14 สวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดยนิตยสาร e-commerce